แหล่งข้าวพันธุ์ดี คนมีน้ำใจ เรือไฟตระการตา นำหน้าประชาธิปไตย รวมใจไทยโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2535 ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ห่างจากตัวจังหวัดนครพนม 46 กิโลเมตร มีนายณัฐวุฒิชัยสิทธิ์เป็นนายอำเภอ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 ตำบล 92 หมู่บ้าน 16,391 ครัวเรือน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 8 แห่ง แบ่งเป็นเทศบาลตำบล 1 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล 7 แห่ง มีประชากรประมาณ 56,500 คน มีโรงพยาบาลชุมชนขนาด 50 เตียงจำนวน 1 แห่ง คือโรงพยาบาลโพนสวรรค์ ซึ่งมีนายแพทย์กิติเชษฐ์ ธีรคุณพงษ์เวช เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลคนปัจจุบัน มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 11 แห่ง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์ ภายใต้การบริหารงานของนายธนภัทร ศรีวรขาน สาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์ มีการขับเคลื่อนและพัฒนางานด้านสาธารณสุขในพื้นที่ ภายใต้วิสัยทัศน์ ชาวโพนสวรรค์สุขภาพดี บริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล บริการมีคุณภาพ โดยมีอัตลักษณ์องค์กรร่วมกันว่า ฮักแพง แบ่งปัน รวมใจไทยโพนสวรรค์ มีการส่งเสริมการพัฒนาองค์กร และคุณภาพมาตรฐาน การบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายด้านสาธารณสุข ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม ตามหลักการทำงาน เป็นองค์กรด้านสุขภาพดี ที่รวมพลังสังคม เพื่อชาวนครพนมสุขภาพดีและยั่งยืน โดยการบริหารงานของนายแพทย์ปรีดาวรหาร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์ มีบุคลากรทั้งหมด 82 คน ปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจำนวน 10 คน โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น 3 กลุ่มงานดังนี้ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป กลุ่มงานพัฒนาวิชาการและคุณภาพบริการ และกลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค งานบริหารงานทั่วไป มีการปฏิบัติงานสารบัญตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ปีพุทธศักราช 2526 การเก็บรักษาและการทำลายหนังสือ การดำเนินงานการเงินและบัญชี การบริหารพัสดุที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีแผนพัฒนาบุคลากรต่อเนื่อง และจัดทำทะเบียนประวัติบุคลากร มีการกลั่นกรองพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน มีแผนการตรวจสอบภายใน พร้อมทั้งสรุปผลครอบคลุมทุกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และผลการประเมิน IPA ได้ระดับดีเยี่ยม งานวิชาการและพัฒนาคุณภาพ งานแผนงานยุทธศาสตร์ด้านสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์ มีข้อมูลพื้นฐานด้านสาธารณสุขเพื่อใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์ วางแผนแก้ไขปัญหาและพัฒนางาน ซึ่งข้อมูลมีการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบัน ถูกต้องครบถ้วนเชื่อถือได้ มีข้อมูลแผนปฏิบัติงานรายปี แผนงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการหารายได้ให้กับรพสต.ตามตัวชี้วัด ตามระบบ e-claim ของสปสช.จนทำให้สถานะเงินบำรุงของทุกแห่ง มีสภาพคล่องและมั่นคง มีสรุปผลการจัดสรรงบประมาณรายปีแยกรายสถานบริการ มีการดำเนินงานตามแผนงานยุทธศาสตร์สุขภาพ มีการทบทวนแผนงานยุทธศาสตร์สุขภาพ ถ่ายทอดตัวชี้วัดรายบุคคล ลงนามคำรับรองการปฏิบัติราชการ ควบคุมกำกับนิเทศและติดตามประเมินผล มีการสื่อสารและการเชื่อมโยงข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน ผลการประเมินการปฏิบัติราชการตามตัวชี้วัด แผนยุทธศาสตร์พัฒนาสุขภาพระดับคปสอ.ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในปีพ.ศ. 2563 2565 และ 2567 การพัฒนาทางด้านวิชาการ มีการจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ ด้านวิชาการและงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผลงานวิจัยที่สอดคล้องกับประเด็นปัญหาพชอ.เพื่อแก้ไขปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่ ส่งเข้าประกวดระดับจังหวัด ระดับเขต ระดับภาค และระดับประเทศ มีการเปิดให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ภายใต้ชื่อ สุขสวรรค์เวลเนสแอนด์สปา โดยเปิดให้บริการตั้งแต่ปี พ.ศ. 2567 และผ่านการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการของสปสช.เมื่อวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2567 ขอเปิดบริการร่วมคู่ขนานกับโรงพยาบาลพลสวรรค์ โดยได้รับเกียรติบัตร Wellness Center ยกระดับสถานประกอบการในปี พ.ศ. 2568 มีแพทย์แผนไทยปฏิบัติงานประจำวันละ 1 คน และผู้ช่วยแพทย์แผนไทยวันละ 2 คน จัดบริการแก่ผู้รับบริการสิทธิข้าราชการ และสิทธิอปท.ในปี พ.ศ. 2567 ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน 57,300 บาท ปี พ.ศ. 2568 มีจำนวนผู้เข้ารับบริการทั้งหมด 627 คน งบประมาณที่คาดว่าจะได้รับจัดสรรจำนวน 164,967 บาท งานสนับสนุนบริการเวชปฏิบัติและงานนโยบายและยุทธศาสตร์กระทรวง มีการดำเนินงานสนับสนุนวิชาการ การพัฒนาคุณภาพบริการ โดยบูรณาการการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอหรือพชอ.
สวัสดีครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์ครับ
คุณหมอคุณหมอตอนนี้ลูกสาวอีสานอาละวาดทุบหลอดไฟทุบหน้าต่างมุ่นเบิดตอนนี้ก็ถือมีดย่างไปย่างมาค่ะขอเจ้าหน้าที่มาซอยไวๆนะคะ
อ๋อครับอยู่บ้านใดเนาะครับ
อยู่บ้านโซเหลาค่ะบ้านอยู่หน้าวัดพระธาตุจำปานี่ละค่ะ
อ๋อหน้าวัดพระธาตุจำปาเนาะเดี๋ยวผมจะประสานทีมงานให้ออกไปช่วยเหลือเด้อครับ
ค่ะ
พี่นางพี่นาง
ค่ะหัวหน้า
มีคนไข้จิตเวชอาละวาดให้แจ้งเข้ากลุ่มไลน์อำเภอด้วยนะครับ
ได้ค่ะหัวหน้า
การแก้ไขปัญหาสาธารณสุขตามบริบทของพื้นที่อำเภอโพนสวรรค์ มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเริ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 บูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ภายใต้คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ หรือพชอ โดยมีนายอำเภอเป็นประธาน สาธารณสุขอำเภอเป็นเลขานุการ มีการจัดตั้งคณะอนุกรรมการระดับอำเภอ และคณะกรรมการขับเคลื่อนระดับตำบล ทุกหมู่บ้านในทุกประเด็น การพิจารณากำหนดประเด็นแก้ไขปัญหา โดยมีการพิจารณาจากข้อมูลสถิติ และผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ประเด็นที่ 1 การดูแลผู้ป่วยสุขภาพจิตและยาเสพติดในชุมชนแบบบูรณาการ จากสถานการณ์ด้านสุขภาพจิตและยาเสพติดของอำเภอโพนสวรรค์พบว่า ผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดในชุมชน มีการก่อความรุนแรง ทำร้ายคนในครอบครัว และสร้างความเดือดร้อนให้คนในชุมชน พชอ.อำเภอโพนสวรรค์ จึงได้ยกให้การดูแลผู้ป่วยสุขภาพจิตและยาเสพติด เป็นประเด็นเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการแก้ไข ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2566 ภายใต้ปฏิบัติการโพนสวรรค์ร่มเย็น โดยการนำของท่านนายอำเภอโพนสวรรค์ และนาคาพิทักษ์รักประชา ร่วมกับสภ.โพนสวรรค์และภาคีทุกภาคส่วน ในปี พ.ศ. 2568 มีการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง โดยพชอ.โพนสวรรค์ และพชต.ทุกตำบล ภาคีเครือข่าย ได้วางแผนจัดทำโครงการแก้ไขปัญหา โดยทีม5เสืออำเภอโพนสวรรค์ และมีการจัดตั้งทีมอาสารักประชาในชุมชน มีการจัดตั้งศูนย์คัดกรองยาเสพติดในรพสต.ทุกแห่ง มีการค้นหา คัดกรอง ผู้ใช้ ผู้เสพ และผู้ติดในชุมชน บูรณาการโครงการชุมชนล้อมรัก CBTX โครงการชุมชนยั่งยืน และในปี พ.ศ. 2568 มีการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดนครพนม เพื่อให้ประชาชนมีความสุข โดยการคัดกรองประชาชนอายุ 12-65 ปี ที่อยู่ในพื้นที่จริงทุกคน พบผู้มีผลปัสสาวะบวก 568 คน นำเข้าบำบัดฟื้นฟูโดยชุมชนเป็นฐาน CBTX 383 คน บำบัดในมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลโพนสวรรค์ 106 คน ติดตามเข้าบำบัด 79 ราย โดยศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอโพนสวรรค์ และทีมอาสารักประชาในชุมชน มีการรายงานผลการบันทึกข้อมูลใน WeCare ระบบติดตามกลุ่มเสี่ยงต่อการก่อความรุนแรงในสังคมเป็นปัจจุบัน มีการส่งต่อความยั่งยืน ส่งเสริมอาชีพ สร้างกำลังใจให้กับผู้เข้ารับการบำบัด โดยการทำน้ำยาล้างจาน การเลี้ยงปลาและกบในกระชังบก การตัดผมชาย มีการติดตามผู้ป่วย ผู้เสพ ผู้ติด ที่ผ่านการบำบัดรักษาทุกราย โดย 5 ภาคีบวก 1 เพื่อนบ้าน และทีมอาสารักประชา ร้อยละผู้ป่วยยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องจนถึงการติดตามครบ 1 ปี Retention Rate ผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ 91.11 และอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จ 3 ปีย้อนหลังลดลง จากการดำเนินงานทั้งหมดนี้ทำให้อำเภอโพนสวรรค์เป็นต้นแบบของการดำเนินงานแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตและยาเสพติดของจังหวัดนครพนม และขยายผลรูปแบบการดำเนินงาน เพื่อเป็นแนวทางไปยังอำเภออื่นๆ จนส่งผลให้จังหวัดนครพนม เป็นหนึ่งใน2จังหวัดที่ได้รับรางวัลชุมชนล้อมรักดีเด่นระดับประเทศ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ในฐานะองค์กรที่มีผลงานดีเด่น ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2568 มีผลงานเป็นที่ยอมรับ ได้รับเลือกให้เป็นพื้นที่ศึกษาดูงาน จากเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ในโครงการติดตามผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหายาเสพติด ในพื้นที่ปฏิบัติการปีพ.ศ. 2567 ได้รับคัดเลือกเป็นพื้นที่ศึกษาดูงาน ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร ด้านการบูรณาการการแก้ไขปัญหายาเสพติดและสุขภาพจิต เชื่อมโยงการพัฒนาคุณภาพชีวิตพชอ.อำเภอโพนสวรรค์ มินิธัญรักษ์โรงพยาบาลโพนสวรรค์ ได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการ แก้ไขปัญหายาเสพติด ในโอกาสนายกรัฐมนตรีประชุมติดตามการแก้ไขปัญหายาเสพติดข้ามแดน เมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2568 ที่ผ่านมา ประเด็นที่ 2 การดูแลผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางที่มีภาวะพึ่งพิงและผู้ด้อยโอกาสในชุมชน อำเภอโพนสวรรค์ได้ใช้ข้อมูลจากการสำรวจ และการลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน ผู้พิการ ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส ของภาคีเครือข่ายผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าสู่การพิจารณาเป็นประเด็นพชอ.ขับเคลื่อนแก้ไขปัญหา โดยมีกิจกรรมการดำเนินงานโครงการ Long Term Care และได้รับงบสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 จนถึงปัจจุบัน ในปีพ.ศ.
2568 มีการดำเนินงานทุกตำบล จำนวนผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 748 คน ได้รับจัดสรรงบประมาณ 7,821,058 บาท มีการจัดตั้งศูนย์ชีวาภิบาล และศูนย์ดูแลระยะยาวระดับอำเภอ ระดับตำบล ซึ่งทำหน้าที่เป็นกลไกกลางของชุมชนในการดูแล ส่งเสริม ฟื้นฟู และพัฒนาสุขภาพแบบองค์รวม ทั้งทางร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ มีการติดตามเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงระยะยาว ผู้พิการ กลุ่มเปราะบาง และผู้ด้อยโอกาสให้การดูแลสุขภาพตาม care plan ในด้านสังคมสิ่งแวดล้อม มีการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ และให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสม โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประสานขอความช่วยเหลือจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และภาคเอกชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนกลุ่มเปราะบางให้ดีขึ้น จากผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องทำให้มีผลงานวิชาการและนวัตกรรมมากมาย จนได้รับคัดเลือกให้เป็นพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน การดูแลระยะยาวผู้สูงอายุ และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ของท่านสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ 28 เมษายน พศ 2568 ที่ผ่านมา ประเด็นที่ 3 สุขภาพดีวิถีไทยพลสวรรค์ พชอ.อำเภอพลสวรรค์ได้บูรณาการงานสาธารณสุข ภายใต้โครงการเมืองสุขภาพดีวิถีไทยพลสวรรค์ผลักดันให้อบต.ทุกแห่งเข้าร่วมการประเมินตามมาตรฐานเมืองสุขภาพดี จัดทำโครงการอบรมคณะกรรมการดำเนินงาน แกนนำสุขภาพประจำครอบครัว ในการดำเนินงานในหัวข้อ เมืองสุขภาพดีวิถีชุมชนคนอายุยืน มีองค์ประกอบและตัวชี้วัดของชุมชน Healthy City Thailand โดยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพลสวรรค์ สนับสนุนและผลักดันให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 8 แห่ง เข้ารับการประเมินตามมาตรฐานเมืองสุขภาพดี Healthy City Thailand ประจำปี 2568 และผ่านการประเมินจากกรมอนามัยในระดับพื้นฐานจำนวน 7 แห่ง มีจำนวนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผ่านเกณฑ์มากที่สุดในเขตสุขภาพที่ 8 ประเด็นที่ 4 การจัดการขยะในชุมชน มีการลดขยะในครัวเรือนโดยชุมชนมีส่วนร่วม มีโครงการธนาคารขยะ โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่ มีรายได้ในธนาคารขยะรวมทุกตำบล ประมาณ 500,000 ถึง 800,000 บาท มีประชาชนสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกองทุนธนาคารขยะเพิ่มขึ้นจากเดิมร้อยละ 97.52 และครัวเรือนมีถังขยะเปียกร้อยละ 97.56 ผลการประกวดอำเภอสะอาดในปีพ.ศ. 2568 ที่ผ่านมา ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม
ครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ชัยสิทธิ์ นายอำเภอโพนสวรรค์ นะครับ การขับเคลื่อนคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับของพื้นที่อำเภอโพนสวรรค์นั้นนะครับ เราทำงานกันทีมนะครับ ซึ่ง นายอำเภอเนี่ยเป็นประธานนะครับเลขาก็คือท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับ แต่การทำงานนั้นเราทำงานเป็นเครือข่ายเป็นภาคีเครือข่ายนะครับทำงานร่วมกันกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนนะครับเกษตร หรือท้องถิ่นในพื้นที่นะครับเราให้ความสำคัญกับทุกภาคส่วนนะครับ เวลาเราขับเคลื่อนเนี่ยเราจะไปด้วยกันนะครับ มันมีหลายมิติที่เราจะพัฒนานะครับ โดยเฉพาะการพัฒนาคุณภาพชีวิตนั้นนะครับ ผมนายอำเภอนะครับย้ายมาอยู่ที่โพนสวรรค์นะครับประมาณ 6 เดือนนะครับ สิ่งหนึ่งที่มีความสุขในการทำงานก็คือทีมของสาธารณสุขซึ่งเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งนะครับ ที่ทำงานเข้มแข็งเป็นทีม สังเกตง่ายๆคือเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า ข้อมูลของผู้ป่วยเราเนี่ย ไม่ต้องถามผอ.โรงพยาบาล ไม่ต้องถามสาธารณสุขอสม.เรานี่แหละเป็นคน ที่จะให้ข้อมูลคนไข้เราได้ดีที่สุดนะครับ ตรงนี้คือการทำงานที่ เราแบ่งความรับผิดชอบกันที่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ต้องขอชื่นชมทางท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับ แล้วก็บุคลากรในหน่วยงานนะครับ เป็น หน่วยงานหนึ่งที่มีความเข้มแข็งในการขับเคลื่อน โดยเฉพาะขับเคลื่อน การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ ในพื้นที่อำเภอโพนสวรรค์ของเรานะครับ ตรงนี้ขอชื่นชมนะครับในการปฏิบัติหน้าที่
พชอ.อำเภอโพนสวรรค์ มุ่งเน้นการบูรณาการสรรพกำลัง ความร่วมมือทุกภาคส่วนในพื้นที่ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และกลุ่มองค์กรต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านสุขภาพ เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์แห่งความสำเร็จ จากความทุ่มเทและรวมกันเป็นหนึ่ง ของชาวอำเภอโพนสวรรค์ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชน โดยมองคนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ดังพระราชดำรัสขององค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีเมตตาต่อคนติดยาเสพติด ตามที่รับสั่งว่า คนติดยาเขาเป็นคนหรือเปล่า ในเมื่อเขาเป็นคน เรามีการช่วยเหลือเขาได้ไหม ถ้าช่วยเหลือเขาได้ เท่ากับชุบชีวิตใหม่ให้เขา เราก็ควรทำ